สวัสดีครับพี่น้ำผึ้ง
โอ้ ไปอัปเดตทรงแว่นตากันแดดหน้าร้อน ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วมาปะ
อ๋อไม่ใช่ครับผมนี่ผมว่าแค่จะแวะเข้ามาเพื่ออยากจะมาฟังครับว่าอีกห้าทรงที่เหลือมันคืออะไรบ้างครับ
อืม นี่ยังไม่ได้อ่านมาหรอโอ้โห
อืม
ทำตัวเหมือนกับว่ารู้มาก่อนเลยนะเนี่ย
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะแว่นทรงเนี้ยเป็นหนึ่งในทรงควรใส่ในช่วงหน้าร้อนนั่นคือทรง Aviator ซึ่งแว่นทรงนี้เป็นทรงคลาสสิกที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนาน และยังคงต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนี้เลยล่ะ แถมตัวเลนส์ของแว่นทรงนี้ก็ยังมีให้เลือกหลากหลายสีหลายเฉดอีกด้วยนะ และอีกทรงที่สายแฟร์ไม่ควรพลาดคือทรง Rectangle หรือทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ทรงเก๋ๆที่มาแรงมากในช่วงนี้ ซึ่งหากเราแมทลุคเตรียมไปเที่ยวทะเล ก็เลือกตัวกรอบที่มีสีจี๊ดจ๊าด อย่างสีส้มสีแดงหรือสีเหลือง ก็จะช่วยเพิ่มความโดดเด่นสดใสให้กับฤดูร้อนนี้ได้ไม่น้อยเลยจ้ะ
เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับว่าผมนี่แอบอินเทรนด์กับเขาเหมือนกันครับอีกสามทรงที่เหลือคืออะไรครับ
ไม่บอกดีกว่า ขออุบได้ปะ ไว้บอกสัปดาห์หน้า
อืม อ่ะก็ได้ครับถ้าอย่างนั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวในช่วงนี้ผมก็ใส่ทรง Aviator ไปก่อนนะครับแล้วมาลุ้นกันว่าอีกสามทรงที่เหลือจะมีทรงไหนพอจะเหมาะกับผมบ้าง
อืม สนับสนุนโดยห้างแว่นท็อปเจริญ